สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ออนเซ็น at ม่อนแจ่มนะครับ A Cultural Retreat นะครับ แปลว่า เหมือนกับที่ปลีกวิเวกทางวัฒนธรรม
ผมฝึกอ่ะ
นะฮะอันนี้เขียนโยโกโซนะครับ เป็นตัวฮิรางานะนะฮะต้อนรับ
ส่วนห้องพักนะครับในพื้นที่ทั้งหมด 8 ไร่นะครับ
กี่ห้องพักนะครับ
16 ครับผม
16 ห้องพักครับ
ทั้ง 16 ห้องพักเราจะแบ่งเป็น 2 ฝั่งนะครับ เป็นฝั่งเหนือและฝั่งใต้นะครับ ฝั่งเหนือเนี่ยจะเป็นห้องพักที่ไม่มีออนเซ็นในตัว ส่วนฝั่งใต้จะมีออนเซ็นในตัว ออนเซ็นในตัวเรามีทั้งหมดแค่ 5 ห้องนะครับ ส่วนฝั่งใต้เนี่ยเราจะกำหนด condition ไว้นิดนึงก็คือจะพักได้แค่ 2 ท่านที่เป็นผู้ใหญ่เท่านั้นนะครับ แล้วก็เด็กที่อายุต่ำกว่า 12 ปีก็ไม่สามารถที่จะเข้าพักในฝั่งนี้ได้
อันตราย
หนึ่งอันตรายและสองด้วยดีไซน์ของโรงแรมด้วยนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้เราก็friendly กับเด็กนะครับน้องๆก็คือสามารถพักในฝั่งนี้ได้ แล้วก็สามารถเพิ่มเตียงได้ถึง 4 เตียงในห้องนี้นะครับ ต่อห้องก็คือเพิ่มได้ถึง 4 ท่านนะครับ เรามี outlet ทั้งหมด2 outlet เป็น3 outlet ดีกว่า จะมีออนเซ็นด้วย ตรงนั้นจะเป็นออนเซ็นรวม ออนเซ็นรวมจะแยกชายหญิงมีทั้งหมด 4 บ่อนะครับ จะเป็นบ่อใน บ่อนอก แล้วก็บ่อทางไม้โอ๊กอีก2บ่อ บ่อจะเป็นบ่อเย็น 1 บ่อ แล้วก็บ่อร้อนอีก3บ่อ บ่อร้อนนี่จะอยู่อุณหภูมิอยู่ที่ 40ถึง42 องศา ส่วนบ่อเย็นจะเป็น stable เลยนะครับ 16 องศา ก็คือเดี๋ยวจะ ถ้ามีเวลาก็อยากจะ พาเข้าไปซูชิบาร์ซูชิบาร์เราจะเปิดตั้งแต่
ห้องอาหารมิสุน้ำ
10 โมงจนถึง
แล้วก็มีซูชิบาร์ด้วยครับคาเฟ่
6 โมงเย็นแล้วก็
ชิมซูชิชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวเชิญด้านล่างได้เลยนะครับผม 50 บาทต่อท่านนะครับผมแล้วก็จะรวมเครื่องดื่มหนึ่ง drink จะเป็น soft drink
อ๋อถ้าไม่เข้าพักนี่ 750 นะครับ ออนเซ็น
ห้องน้ำจะมีแค่ที่เดียว
ที่นี่น้ำแร่สายเดียวกับน้ำแร่ออร่าป่ะครับ
ถูกต้องครับผม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อืม
ถูกต้องใช่ครับผม แต่น้ำแร่แม่ริมจะอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ที่ขับรถผ่านมาจะเป็นบริษัทของทิปโก้นั่นคือผลิต
น้องเห็นป้ายอยู่อ๋ออันนี้เหรอคะของทิปโก้เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับนั่นคือผลิตของน้ำออร่า
แล้วน้ำออร่ามาจากที่นี่ครับ
น้ำออร่ากำลังมาจากเราลงไปที่เชียงใหม่นี่คืออีก feel เลยอีก
อีก feel หนึ่งเลย
feel เลยจริงๆครับ นี่โคตรหนาวเลยนะ
ครับชื่อมิสุน้ำก็คือน้ำน้ำครับคำว่ามิสุแปลว่าน้ำในภาษาญี่ปุ่นครับ ข้างบนก็มี โต๊ะอีกครับ
เราเคยไปแช่แบบบ่อดำบ่อเหลือง
ใช่
อะไรเงี้ย เนี่ยที่นี่มันเป็นน้ำใสๆเลย
ที่นี่ไม่ห้ามคนสักลายนะครับ ใครที่จะมาใช้บริการออนเซ็นรวมก็ได้ 750 บาท โอ้มุมนี้สุดยอดมากครับ เห็นวิวน้ำแล้วก็ ป่าพระอาทิตย์ยามค่ำอย่างเมนูอาหารเที่ยงครับแซลมอนด้งก็ 290 นะครับ chicken เทริยากิ 320 egg noodle 250 ชิก็ 780 นะฮะซาชิมินะฮะ แล้วก็พวกนี้ครับ
หนึ่ง
นี่
สองสามสี่แล้วก็ห้า อ๋อ ครับผม
ห้องครับ
ข้างบนเป็นของ ใช่ครับผม
ถนนด้านนอกนั้นเป็นทางขึ้นไปม่อนแจ่มครับ ตั้งชื่อห้องตามเมืองใหญ่
ตัวนี้จะเป็น
งั้นแต่ละห้องเหมือน
ซัปโปโร
ๆซัปโปโร
กันไหม
แต่ละห้องจะ
ซู
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับผมเพราะว่าการตกแต่งข้างในห้องจะเป็นการ paint อย่างเงี้ยก็สื่อถึง
inspire มาตามชื่อห้องปะ
ถูกต้องใช่ครับผม
ห้องนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
วันนี้อยู่ที่19,000 บาทครับ
19,000 มีออนเซ็น
ใช่มีออนเซ็นในตัว
ต้องถอดรองเท้าก่อนนะ
ครับผม ฝั่งนี้เราจะมีอย่างที่บอกครับจะมีชุดยูกาตะสีทองไว้ให้แล้วก็เป็นรองเท้าแตะส่วนรองเท้า slipper ก็จะอยู่ทางด้านใน
มันก็ไม่ใช่ปูตรงเนาะเราเป็นน้ำเป็นเตียงแต่แบบหน่อย มันต้องแบบปูเองอะมันจะฟิน
<laughs>
แบบต้องเป็นโต๊ะเลื่อนแล้วก็แบบงัดมันจะเข้าด้วยตัวเองโคตรโห
แล้วก็มีตรงนี้ครับ
นั้นจะเป็น
จะมีชุดยูคาตะสีทองให้ใส่นะครับ มีปลั๊กหัวเตียงครับดีครับชาร์จสะดวก
เป็นสมาธิ
ห้องน้ำใหญ่อลังการมากครับ
ใช่
สุขภัณฑ์ นี่เป็นที่อาบน้ำนะครับอันนี้เป็นออนเซ็นส่วนตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นี่ครับที่อาบน้ำก่อนแล้วก็ตรงนี้เป็นอ่างแช่ โอ้สวยมากครับอ่าง
นี่ไงเป็นเบียร์
ตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับ เชื่อม สามารถแช่แล้วก็ดูทีวีได้นะครับเป็นสมาร์ททีวี นะฮะ
ต้นนี้ติดแรงไหมครับ
นี่ห้องออนเซ็นมองจาก ห้องนั่งเล่นนะครับใกล้ระเบียง เสียงน้ำสดชื่นมากครับ
บ่อรวมเราจะแยกนะ
ตรงนี้มี รู้สึกเครื่องหอมด้วย มีกาแฟ มีชา กาต้มน้ำนะครับ ถ้วยเหล้าไวน์ ก็
มินิบาร์บุฟเฟ่ก็จะฟรีนะครับยกเว้นแอลกอฮอล์
มินิบาร์ อ๋อ มินิบาร์ฟรีหมดใช่ไหมครับ ยกเว้นแอลกอฮอล์
อ๋อปิดก่อนเลย
อ๋อ มีเบียร์ซัปโปโรด้วย
ใช่
มีเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ ครับ มีเบียร์ซัปโปโร เพราะว่าห้องนี้ชื่อซัปโปโรสวีทครับ ห้องโรสครับ ไม่มีออนเซ็น
แต่ละดอกไม้แต่ละดอกไม้ไปพอเข้ามาปุ๊บ
พี่จะทำห้องติดเป็ดนะพี่
นี่ครับเป็น
ผมพยายามที่จะพูดแล้วทุกคนจะคิดว่าห้องนี้คือกลิ่นกุหลาบกลิ่นกุหลาบพอเข้ามาถึงจะเป็นกุหลาบแต่จริงๆแล้วเราใช้เป็นกลิ่นชาเขียว
กุหลาบครับ
ถ้าเป็นเสือด้วยก็จะแบบชาเย็นเลย
ตรงนี้มี
มันก็จะมีกลิ่นหอมของ
สุขภัณฑ์นะครับ แบบญี่ปุ่นนะฮะ สามารถกดปุ่มน้ำฉีดอัตโนมัติได้
นอนก็สบายตัว
ตู้เสื้อผ้า
จริงแล้วก็เวลารถขับผ่านเสียงดังก็จะไม่ได้ยินก่อน
มีร่มนะครับ
จริงๆแล้ว
เครื่องใช้ต่างๆ
เวลากลางคืนเราเริ่มจะ
เขาแอบผสมเมลาโทนิน
ใช่
น้ำชาผสมเมลาโทนิน
แบบมีเก้าอี้เหมือนเลยอ่ะ
รถ
ซึ่งในนั้นผสมยานอนหลับเข้าไปด้วย
ครับ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วด้วย ห้องนี้จะไม่มีฮีตเตอร์นะครับฝั่งนี้แต่ว่าจะเป็นแล้วก็จะมีชิงช้าให้นั่งเล่น
ฮีเตอร์ก็เย็นเหมือนกันนะ
ก็จะ
ที่ไหนที่ไปสมุยมา
พักที่ไหนครับ
นี่ก็เป็น
ผมพักที่บ่อผุด
บ่อผุดรีสอร์ทหรือว่า ที่บ้านที่นครศรีธรรมราช
นี่เป็นระเบียงครับ
ตอนแรกเขาบอกจุดศูนย์กลางจะผ่านสมุย
จะผ่านสมุย
จะผ่านมันลง
ใช่จะผ่านสมุย มันก็จะเป็นอีกหลังนึงแต่ว่าลักษณะการตกแต่งมันก็เลิศแต่
นี่ก็ทางขึ้นม่อนแจ่มครับ
ราคาก็จะถูกกว่า
มันเป็นระเบียงแบบโล่งๆ
จริงๆถ้า มาพัก